ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่มีปัญหา ไลน์โทร ไม่เห็นฝั่งตรงข้าม ทำตามนี้ได้เลยนะครับ เปิดแอป ไลน์ขึ้นมาครับ ก็ไปที่หน้าหลัก ไปที่ตั้งค่า ด้านบนขวานะครับ ก็เลื่อนเลื่อน กดไปที่คำว่าโทรนะครับ ก็การตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทร กดไปเลยครับ นี่ครับ ก็ ใช้ตัวแปลงสัญญาณวิดีโอของอุปกรณ์ ให้เรา ติ๊กออกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลองโทรดูได้ครับ ครับ ฝาก กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ